สวัสดีครับ กับผมเด็กชายธีรเดช เกตา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภัทรมัย บุษราคำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศิรินทิพย์ ยมโคตร
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานอาชีพเรื่อง
วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานอาชีพเรื่อง แบมบูแจมแยมหน่อไม้
แบมบูแจมแยมหน่อไม้ ฝึกสอนโดยคุณครูรุ่งฤดีบุญเกิด และคุณครูรุจิราชุมพร อำนวยการฝึกสอนนายชวนันท์โสโท ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกม่วย ก่อนอื่นเรามารู้จักที่มาและความสำคัญของโครงงานก่อนนะครับ เนื่องจากโรงเรียนบ้านโคกม่วยมีกิจกรรมปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนและขายในชุมชน ซึ่งผลิตทางการเกษตรที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโคกม่วยคือการปลูกไผ่ ทางบริษัทจึงได้ ถนอมอาหารและการแปรรูปหน่อไม้เพื่อให้สามารถเก็บไว้รับประทานนอกฤดูกาล นอกจากจะสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างแล้ว ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นขนมหวานได้ ทางคณะผู้จัดทำได้ศึกษาการถนอมอาหารและการแปรรูปหน่อไม้ เพื่อให้สามารถเก็บไว้รับประทานในนอกฤดูกาล นอกจากจะสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างแล้ว ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นขนมหวานได้ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีความประสงค์ที่จะจัดทำโครงงานอาชีพเรื่อง Bamboo Jam แยมหน่อไม้ ซึ่งเป็นการแปรรูปหน่อไม้เพื่อให้สามารถรับประทานเป็นของหวาน และเป็นอาหารว่าง เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรและช่วยประหยัดรายจ่าย ส่งเสริมการสร้างอาชีพและสร้างรายได้โดยการจัดนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำโครงงานไปจำหน่ายในชุมชน ร้านค้าชุมชน สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งแยมหน่อไม้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ผลิตจากวัตถุดิบที่ปลอดสาร ไม่ใช้วัตถุกันเสีย วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน 1 เพื่อศึกษาและการดำเนินการจัดทำโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ 2 เพื่อศึกษากระบวนการและวิธีทำแยมหน่อไม้ 3 เพื่อศึกษาหลักการทำธุรกิจ ขอบเขตของการจัดทำโครงงาน 1. การผลิตแยมหน่อไม้น้ำหนักสุทธิ 200 กรัมต่อกระปุก 2. แยมหน่อไม้สามารถเก็บได้นาน 2 สัปดาห์ โดยไม่ต้องแช่เย็น 3. แยมหน่อไม้สามารถเก็บได้นาน 2 เดือนโดยแช่เย็น 4. การผลิตแยมหน่อไม้สามารถผลิตได้เดือนละ 2 ครั้ง ครั้งละ 12 กระปุก ผลิตได้เดือนละ 24 กระปุก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้ศึกษาและดำเนินการจัดทำโครงงานอาชีพ Bamboo Jam แยมหน่อไม้ 2. สามารถผลิตแยมหน่อไม้ตามกระบวนการและวิธีได้ถูกต้อง 3. สามารถดำเนินธุรกิจตามหลักการธุรกิจได้อย่างถูกต้อง
การดำเนินกิจกรรม ขั้นวางแผน 1. คณะผู้จัดทำโครงงานร่วมกันศึกษาวิเคราะห์ผลผลิตทางการเกษตรภายในโรงเรียน ความต้องการในการทำโครงงาน และความพร้อมในการทำโครงงาน 2. สืบค้นข้อมูลการทำโครงงานทางอินเทอร์เน็ต 3. เสนอโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ กับครูที่ปรึกษาโครงงานเพื่อกลั่นกรอง พิจารณาและอนุมัติโครงงาน 3. เสนอโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ กับครูที่ปรึกษาโครงงาน เพื่อกลั่นกรอง พิจารณาและอนุมัติโครงงาน 4. มอบหมายหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ เตรียมความพร้อมก่อนเริ่มโครงงาน 5. จัดทำแผนการดำเนินงานและปฏิทินการทำโครงงาน 6. จัดเตรียมสถานที่และวัสดุอุปกรณ์ในการทำโครงงาน ขั้นดำเนินการ 1. ลงมือปฏิบัติโครงงานตามแผนการดำเนินงานและปฏิทินการทำโครงงาน และตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 2. งบประมาณในการดำเนินโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 เงินสนับสนุนจากโรงเรียน 2,000 บาท ส่วนที่ 2 หุ้นจากสมาชิกจำนวน 19 หุ้น หุ้นละ 20 บาท การดำเนินการผลิตแยมหน่อไม้ 1. นำหน่อไม้สดมาเผาไฟปอกเปลือกและล้างด้วยน้ำสะอาด 2. นำหน่อไม้เผาที่ปอกเปลือกและล้างด้วยน้ำสะอาดมาต้มให้จืด 3. หั่นหน่อไม้เป็นชิ้นเล็กๆและนำไปปั่นให้ละเอียด 4. นำหน่อไม้ที่ปั่น น้ำหนัก 2 กิโลกรัม น้ำตาล 1 กิโลกรัม น้ำ 1 ลิตร แบะแชครึ่งกิโลกรัม ลงกวนในกระทะ กวนจนกว่าส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันและมีความหนืด 5. นำแยมบรรจุใส่กระปุก 6. นำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปจำหน่ายในชุมชน และฝากขายตามร้านค้าของชุมชน จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายการทำโครงงาน สังเกตการปฏิบัติงานและตามผลปฏิบัติงาน ขั้นประเมินผล 1. ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์และตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่าย 2. ประเมินผลการดำเนินโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ 3. สรุปผลการดำเนินงานและจัดทำรายงาน
ผลการดำเนินงาน 1 สมาชิกมีรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำกำไรจากการจำหน่ายแยมหน่อไม้มาปันผลให้กับสมาชิก 2 สมาชิกได้รับประสบการณ์ในการผลิตแยมหน่อไม้และเพิ่มมูลค่าผลการทางผลิตการเกษตรของโรงเรียน 3 สมาชิกสามารถดำเนินงานโครงงานอาชีพตามหลักการทางธุรกิจได้อย่างถูกต้อง 4 สามารถผลิตแยมหน่อไม้และจำหน่ายได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สรุปผลการจัดทำโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ 1. การผลิตแยมหน่อไม้และการจำหน่ายเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ดังนี้ สามารถผลิตแยมหน่อไม้เดือนละ 2 ครั้ง ครั้งละ 12 กระปุก รวม 24 กระปุกต่อเดือน ต้นทุนการผลิต 18 บาท 75 สตางค์ต่อกระปุก ราคาขายกระปุกละ 35 บาท กำไรกระปุกละ 16 บาท 25 สตางค์ 2. ผลิตภัณฑ์แยมหน่อไม้สามารถนำไปทำเป็นอาหารว่างต่างๆ ได้แก่ ขนมปังปิ้ง ขนมปังสอดไส้แยมหน่อไม้ ทอฟฟี่ กล้วยพิศวง ซึ่งเป็นสินค้าต่อยอดของโรงเรียน ปัญหาจากการทำโครงงาน Bamboo Jam แยมหน่อไม้ เนื่องจากการผลิตแยมหน่อไม้ไม่มีการใช้วัตถุกันเสีย ซึ่งทำให้ไม่สามารถเก็บไว้ผลิตภัณฑ์ได้นานจึงต้องเก็บไว้ในที่ที่เย็น การผลิตแยมหน่อไม้สามารถผลิตในช่วงฤดูหน่อไม้เท่านั้น ข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่ครูที่ปรึกษานักเรียน โรงเรียนบ้านโคกม่วย และผู้บริโภคผลิตภัณฑ์ 1. ควรนำเสนอผลการดำเนินงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย 2. ควรเผยแพร่ความรู้การผลิตภัณฑ์แยมหน่อไม้แก่ผู้ที่มีความสนใจ 3. ควรต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย 4. ควรมีประชาสัมพันธ์ให้มีความหลากหลายเพื่อเป็นที่รู้จักและยอดนิยมต่อบุคคลทั่วไป
คณะผู้จัดทำโครงงานขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ